ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
สวัสดีครับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ พบกับผมทิดบ้วนบางประมา หนุ่มเหลือน้อยหน้ามนคนเสี่ยงเนอ ผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวข่าวคราว มาพูดมาคุยและวันนี้ก็จะเป็นการตอบปัญหา ของคุณสุรีแซ่ย่าง นะครับ ถามมาบอกว่า สวัสดีครับอาจารย์ เราก็เพิ่งกลับมาจากเพชรบูรณ์ ตอนนี้ไร่กะหล่ำ นะรากบวมหมดแล้ว ปีหน้าไม่รู้จะทำอะไรครับ นะอันนี้ก็เป็น <coughs> ปัญหาที่ คุณสุรีท่านพบ ปรากฏว่า รากบวมหมดแล้ว หลายคนก็บอกอ้าว เหรอมันเป็นอะไรล่ะรากบวมเนี่ย ท่านผู้ฟังครับ รากบวมนั้นมันเป็นโรค ชนิดหนึ่ง ของพืชตระกูลกะหล่ำครับพี่น้องครับ นะ เป็นโรคชนิดหนึ่งที่ มีความสร้างความเสียหายให้กับกะหล่ำ ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คุณสุรีก็คงจะได้ฟังคำตอบ มาบ้างแล้ว นะครับในตอนช่วงที่ผมไปตอบใน Facebook เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะฮะแต่ว่าวันนี้จะคุยให้ ละเอียดสักหน่อยว่า ไอ้รากบวมของกะหล่ำของท่านนั้นเนี่ย มันเกิดจาก อะไรกันแน่ นะครับ พี่น้องครับเรามาไล่ลำดับกันซะก่อน ว่า พืชตระกูลกะหล่ำเนี่ย มันมีโรคอะไรบ้าง นะ เท่าที่มีสำรวจตรวจพบกันมาเนี่ยก็มี โรคต้นใบไหม้ หรือบางคนเรียกว่าโรคเน่าดำ เกิดจากเชื้อ Xanthomonas campestris campestris และโรคต่อมาที่พบกันบ่อยก็คือโรครากบวม ซึ่งเกิดจากราเมือก ที่ชื่อว่า Plasmodiophora brassicae แต่อันนี้ก็ต้องดูให้ดี ว่ามันรากบวมที่เกิดจากสไลโมหรือว่าราเมือก หรือ เกิดจากไส้เดือนฝอยรากปม นะครับ โรคต่อไปก็เป็นโรคราน้ำค้าง นะ downy mildew เชื้อ Peronospora parasitica แล้วก็มีโรคราสนิมขาว Albugo candida นี่ชื่อเชื้อนะ แล้วก็โรคใบจุดและต้นแห้ง อันนี้จะเห็นเป็นจุดแผลสีน้ำตาล นะครับ เกิดจากเชื้อ Alternaria นะ brassicae แล้วก็โรคเหี่ยวใบเหลือง ซึ่งเกิดจากเชื้อ Fusarium oxysporum อีกโรคหนึ่งครับ คือโรคใบจุดเน่าของกะหล่ำ แล้วก็บรอกโคลี อันนี้ก็เชื้อ Pseudomonas นะ xylingi นะครับอันนี้เป็นเชื้อแบคทีเรียแล้ว นะแบคทีเรียก็เป็นจุดได้ นะครับ แล้วก็โรค ปลายใบแห้ง อันนี้ก็เกิดจากความไม่สมดุลของการให้ปุ๋ย ระหว่างฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม และท้ายที่สุดก็คือโรคใบด่าง ซึ่งมีเชื้อ CAMV Cauliflower Mosaic Virus แล้วก็เชื้อ Turnip Mosaic Virus พี่น้องครับ อันนี้เป็นเฉพาะส่วนของโรคนะประมาณ9โรคที่พบกันอยู่บ่อยๆนะเดี๋ยวผมจะมาเน้นรายละเอียด ส่วนแมลงศัตรูกะหล่ำ ที่ทำความเสียหายให้กับกะหล่ำนะครับ ก็จะมีหนอนใยผัก หนอนกระทู้หอม หนอนกระทู้ผัก หนอนคืบกะหล่ำ ด้วงหมัดผัก แมลงวันชอนใบกะหล่ำ หนอนเจาะ ดอกกะหล่ำ นะหนอนกระทู้ผัก เนี่ยอันนี้ได้บอกไปแล้วนะแล้วก็เพลี้ยอ่อนฝ้าย นะ แมลงหวี่ขาวยาสูบ หนอนกะหล่ำ มวนผัก เพลี้ยอ่อนกะหล่ำ นะแล้วก็ เพลี้ยอ่อนข้าวโพดแต่มันกินกะหล่ำด้วยนะ แล้วก็หนอนผีเสื้อขาว อันนี้จากการตรวจสอบ เอกสารมาให้ท่านสุรีได้รับทราบว่า เพราะฉะนั้นคนจะปลูกกะหล่ำมาให้เรากินได้สัก หนึ่งหัวเนี่ย มันต้องสู้กับโรคแมลงมาเยอะเหลือเกิน แต่เอาให้ตรงคำถามของคุณสุรีแซ่ย่าง ก็คือ เรื่องของ โรครากบวม พี่น้องครับ เวลาท่านไปเห็น ต้นกระหล่ำที่เป็นโรครากบวมเนี่ยนะ จากโคนต้นที่อยู่ใต้ดินจะเห็นเลยครับว่า มันบวมป่องออกมาเนี่ย เหมือนอย่างกับ ไอ้หอมหัวใหญ่เลยครับ นั่น คือโรครากบวม เนื่องจากว่าการทำลายของโรคนั้นมันเกิดขึ้นกับส่วนของ ลำต้นหรือว่ารากที่อยู่ใต้ดิน อาการระยะเริ่มแรก จึงสังเกตได้ยากจนกว่ามันจะมากขึ้น แล้วก็เริ่มรุนแรง มันก็เริ่มไปปรากฏให้เห็นในส่วนของ ข้างบน คือใบก็จะเริ่มแสดงอาการเหลืองเหี่ยวเฉา ในเวลากลางวันที่อากาศร้อนๆนะในต้นอ่อนหรือว่าระยะกล้า ถ้าหากว่ารากถูกทำลายหมด ต้นพืชก็อาจจะตาย แต่สำหรับในต้น ที่โตพ้นระยะกล้าแล้ว นอกจากมันแสดงอาการเหลือง แล้วก็เหี่ยวเฉาแล้ว มันก็จะแคละแกร็น แล้วก็หยุดการเจริญเติบโต ไม่ให้ดอก แล้วก็ ผลผลิตก็ลดลง ที่สำคัญคือ กะหล่ำปลีจะไม่มีการห่อตัว นะอาการเหลืองและเหี่ยว จะเร็วมากขึ้น จนที่สุดก็เหี่ยวถาวรเหี่ยวถาวรก็ตาย ถ้าถอนต้นขึ้นมาดู จะเห็นว่ารากบวมพองโตขึ้นมากว่าเดิมหลายเท่า เหมือนคล้ายๆหัวมันสำปะหลังอย่างนั้นเลย ผมไปเทียบเป็นเหมือนหอมหัวใหญ่ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความยาวของราก เนื่องจากว่าเชื้อที่เข้าไปอยู่ในรากเนี่ย มันกระตุ้นให้เกิดการสร้างเซลล์ แล้วก็เพิ่มทวีจำนวน มากขึ้น นะแล้วก็มีขนาดใหญ่ขึ้น ใหญ่กว่าเดิมเยอะ ผิวของรากที่บวมโตขึ้นนั้น อาจจะเป็นปุ่มเป็นปมขรุขระไม่ราบเรียบ ลักษณะอาการเหล่านี้ก็อาจจะเกิดขึ้น นะกับ ราก เป็นบางส่วนหรืออาจจะเป็นทั้งหมด นะที่ต้นมีอยู่ก็ได้ เมื่อเป็นนานๆเข้า รากที่บวมโตนั้นก็จะแตกออก นะ แล้วก็หากว่ามีเชื้อ พวก แซโปรไฟต์ในบริเวณใกล้เคียงเข้าไปเกาะกินอาจจะทำให้เกิดอาการเน่าติดตามมา ท่านฟังครับนี่ก็เป็นอาการของโรค รากบวม นะครับ ทีนี้สาเหตุเชื้อสาเหตุเนี่ยชื่อว่า Plasmodiophora brassicae ก็จัดเป็นพวก ราเมือก ที่มีรูปร่าง ไม่คงที่ เนื่องจากว่ามันไม่มีผนังเซลล์ มีแต่เพียงชั้นของเยื่อ บางๆห่อหุ้มตัวอยู่ ลักษณะจึงเป็น พลาสโมเดียมไอ้พลาสโมเดียมเนี่ยหมายความว่ามันก็ เปลี่ยนรูปร่าง ไปเรื่อย นะครับ เป็นการเจริญเติบโตที่อยู่ในเซลล์ของพืชอาศัยเกาะกินอยู่ ฉะนั้น พอมัน เกิด เปลี่ยนไปก็จะเกิดสปอร์เล็กๆจำนวนมาก แล้วก็จะปล่อยออกมาอยู่ตามดิน บริเวณแปลงกะหล่ำที่เป็นโรค เมื่อมีอาหารสิ่งแวดล้อมเหมาะสม คือคุณสุรีปลูก แล้วปลูกอีกปลูกแล้วปลูกอีก ก็จะเริ่มมีสปอร์ เล็กๆเกิดขึ้นมากมาย นะครับ รากพืชที่เข้าทำลาย ก็จะงอกออกมา แล้วก็จะมีซูโอสปอร์ ซูโอสปอร์ของเชื้อก็หมายความว่า มันว่ายน้ำได้ มันมีหาง นะฮะ ยาวไม่เท่ากัน2เส้น แล้วก็จะเคลื่อนไหวได้ดีในน้ำหรือในที่มีความชื้นสูง ถ้ามันว่ายไป มันไปสัมผัสกับรากขนอ่อน ของพืชที่เป็นพืชอาศัย ก็จะทิ้งหาง แน่ไอ้นี่เป็นเล่าให้ฟังละเอียดเลยนะ ก็จะทิ้งหาง แล้วก็เจาะทะลุ ผ่านผิวของรากเข้าไปข้างใน แล้วไปอาศัยอยู่ภายในเซลล์ แล้วก็จะเปลี่ยนรูปเป็นพลาสโมเดียมอีก แล้วก็จะทวีจำนวน ขึ้นมาอีกมันก็เป็นอย่างนี้อยู่ โดยทั่วไปเพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการเกิดโรคก็คือว่า ถ้าดินเปียกๆชื้นๆอย่างน้อย1วัน ก่อนเข้าทำลายพืช นะ แล้วก็ ถ้ายิ่งดินมีความเป็นกรด เล็กน้อยก็จะมีส่วนช่วย นะครับทำให้เกิดโรครุนแรง เพราะฉะนั้นเมื่อพบ เราต้องรีบกำจัดต้นที่เป็น นะครับหรือจะเป็นวัชพืช ที่อยู่ในตระกูล เดียวกันกับกะหล่ำ พูดง่ายว่าพืชตระกูลกะหล่ำ นะต้องกำจัดหมดเพราะมันเป็นได้ กันหมด แล้วก็ควรจะหลีกเลี่ยงการปลูกกะหล่ำ ลงในพื้นที่ดินที่เคยมีการระบาดมาก่อน นะครับ ที่มีการระบาดมาก่อนนะครับ แล้วก็แปลงปลูกก็ควรจะจัดระบบ ให้มีการระบายน้ำดีอย่าให้ มีน้ำขังแฉะ นะแล้วก็มีความปรับสภาพความเป็นกรดด่างให้มี pH อยู่ที่ประมาณ 7 แล้วก็ การ ที่เราจะ ใช้ ปุ๋ยพืชสดเศษซากพืชที่นำมาใช้ต้องแน่ใจว่าไม่ได้ไปเอาต้นที่เป็นโรคมาใช้ นะแล้วก็การรดน้ำกล้าผัก ก็ควรที่จะ ไม่ เยอะจนแฉะ โรคนี้ไม่ค่อยมีคนเห็นแล้วครับ แล้วก็เชื้อตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้เป็นกับพืชอื่น นอกจาก พืชตระกูลกะหล่ำ นะครับ ก็เป็นเชื้อราเมือก พันที่คุณสุรีบอกว่า โอ้ยไม่รู้จะปลูกอะไรอีกแล้ว รากมันบวม ผมว่าเว้นระยะปลูก คือเวลาเราปลูกกะหล่ำมาสัก ปี2ปีแล้ว นะครับ เราก็เปลี่ยน ไปถ้ายังคงปลูกผักอยู่ ก็ขอให้เป็นผัก ต่างตระกูล อย่าไปเอา เปลี่ยนจากกะหล่ำปลีมาเป็นกะหล่ำดอก มาเป็นบรอกโคลี อะไรอย่างนี้นะฮะอย่างนั้นไม่ได้ มันยังอยู่ในตระกูลเดียวกันอยู่ คุณสุรีก็ต้องเปลี่ยนไปเลย หันไปปลูกถั่ว นะปลูกพืชตระกูลถั่วสักระยะหนึ่ง นะครับ อย่างนี้ มันก็จะตัด วงจรของโรค ทีนี้การที่ผมไม่แนะนำว่า ไปเด็ดดึงถึงถอนมาแล้วเอายาไป ราดลดลงดินมันก็สิ้นเปลืองเยอะ ถ้าเปรียบเทียบกับว่า เราปลูกพืชหมุนเวียน นะครับปลูกพืชหมุนเวียนปลูกพืชสลับ ซะก่อนก็จะช่วยได้เยอะเลย นะครับอันนี้ก็เป็นคำแนะนำ นะที่ เราก็สลับกันนะครับพืชตระกูลกะหล่ำ แล้วก็มาพืชตระกูลถั่ว นะแล้วก็อาจจะ ไปพืช ตระกูลแตง อะไรเงี้ย ก็เวียนกัน ทีนี้การเวียนเนื่องจากว่ายังมีตลาดอยู่ แปลงไหนเป็น เอาพืชมาสลับ แปลงที่ยังไม่เป็น เราก็ปลูกต่อไป และ ก็ อาจจะ มีการดูแลอย่างเข้มข้น เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเชื้อจากพื้นที่ใกล้เคียงมันจะมาไหม จะมาระบาดหรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่เพิ่ม มากขึ้น นะฮะแต่ว่าอย่างที่ผมย้ำนะครับว่าการบริหารจัดการ โรค ในแปลงผักเนี่ย มันต้องทำหลายอย่าง คือนอกจากเราปลูกพืชหมุนเวียนแล้ว เวลาตอนเตรียมดินปลูกผักเนี่ยครับ ถ้าเราเตรียมดินแล้ว เราปล่อยให้เชื้อ ถูกทำลาย โดยแสงแดด นะ เรียกว่าตากดินไว้ อย่างน้อย 7-10 วัน อย่าทำต่อเนื่อง แล้วการที่บอกว่าตัดผัก ปล่อยเศษซากผักที่เหลือ ที่เน่าที่เสียเอาไว้ในแปลงอันนั้นละผิด เชื้อมันก็หมักหมมอยู่อย่างนั้นแหละครับ นะนอกจากตากดินแต่นี่เนื่องจากว่าคุณสุรีอยู่เพชรบูรณ์ ไขน้ำท่วมแปลงไม่ได้ แต่ถ้าเป็นคนที่เขาปลูกผักที่ลุ่ม เวลาเขาเก็บเกี่ยวผักเขาปลูกมาสักปีสองปี เขาก็ปล่อยน้ำเนี่ยท่วมแปลงผักเลย นะครับ เพื่อให้น้ำมันไปท่วมทำลายแมลงศัตรูที่อยู่ใต้ดิน หรืออาจจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย บางคนแช่นานเลยนะ บางคนทิ้งไว้เป็นเดือนเลยครับ นะครับไว้เป็นเดือนเลย นี่ อันนี้ก็เป็น เรื่องของการบริหารจัดการ อีกอย่างหนึ่งคือการให้น้ำ การให้น้ำเนี่ย บางทีมันเหมือนเป็นการไปซ้ำ ให้เกิดโรคขึ้น โดยเราไม่รู้ตัว หมายความว่าไงไม่รู้ตัวก็หมายความว่า เราเวลาเรารดน้ำเนี่ย สมมติเราให้น้ำสปริงเกอร์ หรือเราให้น้ำโดยเรือรดน้ำ เราขับช้า น้ำก็ชุ่มแฉะฉ่ำไปหมด อย่างเงี้ย ความชื้นก็เยอะ นะน้ำก็ขังแช่ ถ้ายิ่งไปเจอสภาพที่เวลาเราเตรียมดิน ไม่ดี คือเตรียมดินแล้วมันไม่นูนหลังเต่า เวลาน้ำมันตกลงไปแล้วเนี่ยมันขัง มันก็แฉะชุ่มนาน เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงยิ่งปลูกทีเข้าไป นะครับ ความชื้นมันก็ยิ่งสะสมอยู่ในพื้นที่เยอะเลย อันนี้ก็จะทำให้เกิด โรคขึ้นเยอะมาก นะครับ นอกจากนั้นนอกจากโรคแล้ว แมลงทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย วันนี้เราก็มีวิธีกำจัด เราเอากาวเหนียวดักจับ นะครับโดยที่ใช้กระดาษสีเหลือง แล้วก็ทากาวเหนียว อันนี้แมลงดีแมลงร้ายตายพร้อมกัน บางคนเอาพัดลม โซลาร์เซลล์ นะครับ ดูด มีแสงไฟล่อ แมลงมาตอมดูด เข้าไปอยู่ในถุง นี่ก็เป็นวิธีกำจัดแมลง การปลูกพืชสลับกระเปลี่ยน ก็มีส่วนช่วยอย่าปลูกพืชตระกูลเดียวกันแต่หนอนมาดูครับ บางทีต่างตระกูลมันก็กินได้ทำลายได้ นะครับ และการกำจัด หนอนหรือแมลงนั้น ในปัจจุบัน เราก็มีทั้ง การใช้ยาเชื้อ อย่างเช่นเชื้อ BT Bacillus thuringiensis อย่างนี้ เราก็เอามาปราบพวกหนอนใยหนอนต่างๆหรือบางคนใช้ ไวรัส ที่ชื่อว่า NPV เอามาปราบ นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าใช้ชีวพันธุ์แต่ว่าเวลาใช้ชีวพันธุ์เนี่ยมันมีข้อด้อยว่า ไอ้เชื้อนั้นน่ะ มันจะต้องมีชีวิต ถ้าเชื้อ มันไม่มีชีวิต นะครับ มันก็อาจจะ เรียกว่า ใช้ไปแล้วไม่ได้ผลเลยเพราะเชื้อมันตายไปแล้ว นะ อีกอย่างหนึ่ง พอ ถ้าเราจะใช้สารเคมีป้องกันกำจัด เนี่ยอย่างถ้าเป็นโรคที่เกิดจากแบคทีเรีย นะครับเราก็มีสารที่ชื่อว่าแบคทรอล นะแบคโทรก็เป็นสารกำจัดเชื้อแบคทีเรียของ ที่เราแนะนำ ให้รู้จักกัน นะหรือสารป้องกันกำจัดเชื้อรา นะถ้าฟ้าฝนเราดูแล้วฟ้าฝนมันชุก ความชื้นในอากาศมันสูง อย่างเงี้ย เราก็อาจจะเอา สารที่ชื่อว่าเทรนนิล นะหรือจะไตรเบสบู นะฉีดสลับกันไป อย่างนี้ก็ได้ นะครับ หรือกรณีของแมลง เราก็อาจจะเอาสาร เรียกว่าที่มีส่วนผสม ทั้งหนอนทั้งเพลี้ย นะครับ ก็ อาจจะใช้สารอย่างเช่นคิวเทอร์ ฉีดพ่นป้องกันกำจัดเอาไว้ นะครับอันนี้มันมีส่วนผสมของทั้งเพลี้ยทั้งหนอน คือเราต้องเข้าใจว่า เวลาเราฉีดครั้งหนึ่งเนี่ย ค่าแรงงานมันก็แพง เพราะฉะนั้นถ้า ใช้ส่วนผสมไปเลยเพราะมันมีระบาดอยู่แล้ว ทั้งหนอนทั้งเพลี้ย นะครับเราก็กำจัดเว้นซะแต่ว่า ถ้าเผื่อเราไปเจอ แมลงเฉพาะเลย หนอนไม่มี นะด้วงหมัดผักไม่มี เจอแต่แมลงหวี่ขาว อย่างนี้ถ้าเอาความปลอดภัยด้วย ก็ใช้สารอินทรีย์ ที่ชื่อว่าพรีแอมอย่างนี้ก็ ปราบแมลงหวี่ขาวโดยเฉพาะเลย นะแต่ว่าดูแล้วหนอนอื่นไม่มี มีด้วงหมัดผักไอ้นี่อย่างนี้ต้องเอาแอสเซนต์ ใครจะซื้อก็รีบซื้อนะเพราะว่า ต่อไปจะไม่มีขายแล้ว นะเพราะเขาจะไม่ได้ผลิตออกมา แล้ว นะครับ หลายคนเคยใช้ในการกำจัดเพลี้ยไฟ ต่อไปก็ต้องหันไปใช้ไดคาโซน20แทน เนี่ยครับมันก็เป็นแบบนี้ นะครับอ้าวพี่น้องครับใครปลูกพืชตระกูลกะหล่ำเจอปัญหาอาการอะไรผิดปกติ ถ่ายรูปมาให้ผมดูเยอะๆหลายหลายรูป นะเพื่อว่าผมจะได้นำมาวินิจฉัยแล้วก็บอกกล่าวกับท่าน ท่านที่จะถามมานะครับใช้ ID Line นะฮะ BUAN 2494 ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามและฟังช่วยกันกดไลค์กดแชร์บอกต่อๆไปยังญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร